บทที่ 12 ในขณะที่เธอดึงตัวบาสลงมาก็มีแรงดึงอีกข้างหนึ่งต้านเธอเอาไว้ เธอพยายามกระชากบาสให้ลงมาจากชิงช้า แต่ยิ่งเธอออกแรงมากเท่าไหร่แรงที่ดึงอีกฝั่งหนึ่งก็มีมากขึ้นเท่านั้น เธอพยายามจนเหนื่อยก็ไม่สามารถใช้กำลังพาบาสที่เกือบจะหมดสติเพราะลมแดดลงมาจากชิงช้าผีได้ เธอไม่รู้ว่าจะทำยังไงในเวลาแบบนี้ตัวเธอเองคิดว่าคงจะต้องเจรจากัน ทำไมถึงต้องรังแกบาสแบบนี้ด้วยคะ ต้องการอะไรกันแน่ คุณหนูน้อยตะโกนถามออกไปโดยที่ไม่มีใครอยู่ตรงหน้าเธอด้วยซ้ำ จู่ๆอย่างไม่ทันคาดคิดก็ปรากฏร่างของผู้หญิงวัยประมาณ 30 ใบหน้าสวยงามอย่างกับนางฟ้าเรือนผมสวยเป็นลอนใส่ชุดสีขาวสะอาดยืนอยู่เบื้องหน้าของเธอ โชแปง ที่เตรียมพร้อมมาพอสมควรแล้วก็คิดเอาไว้แล้วว่าอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ เธอไม่ได้วิ่งหนีแต่ก็ตื่นกลัวมากตอนนี้คุณหนูน้อยได้แต่ทำใจดีสู้เสือ อย่างน้อยที่สุด ผู้หญิงสวยคนนี้ก็ไม่ได้ปรากฏร่างออกมาในแบบน่ากลัวกลัวเป็นไปได้มากว่าเธออาจจะเป็นมิตร คุณเป็นเจ้าของสวนนี้เหรอคะ โชแปงถามไปเบาๆ แต่เธอไม่ได้ตอบอะไรหญิงสาวในชุดขาวเพียงแต่เอียงคอมองแล้วก็ยิ้มให้เธอ ไม่มีรังสีอำมหิตแล้วก็ดูเหมือนว่าหญิงชุดขาวคนนี้จะไม่มีอันตรายใดๆ เพียงแต่ว่าตอนนี้เธอต้องบาสกลับเข้าบ้านก่อน โชแปงพยายามโค้งหัวให้เป็นการขอขมาลาโทษ พวกหนูขอโทษนะคะ ถ้าทำอะไรผิดพลาดหรือพลั้งเผลอ พวกหนูไม่มีเจตนาร้ายเลย โดยเฉพาะนายคนนี้เขาเป็นคนดีมากๆ แต่อาจจะโผงผางโวยวายไปหน่อยแล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยคิด ถ้าเกิดว่าพวกเราเข้ามารบกวนในสวนแห่งนี้ พวกเราก็จะออกไป อยากจะขอให้พี่สาวช่วยยกโทษให้พวกเราหน่อยแล้วก็ปล่อยบาสกลับเข้าบ้านไปก่อนจะได้ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้บาสได้สติขึ้นมาหนูจะให้มาขอโทษพี่สาวอีกทีนะ ผีผู้หญิงสาวสวยในชุดขาวพยักหน้าหงกอไม้ยมกให้โชแปงเป็นอันว่าเธอเข้าใจภาษาแต่อาจมีเหตุที่ทำให้ไม่พูด ตอนนี้ร่างของบาสบ้าอย่างกับนุ่นโชแปงที่จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยจะมีแรงยังอุตส่าห์พาร่างของบาสกลับมาที่บ้านจนได้ ตอนที่พาเข้ามาในบ้านโชแปงตะโกนหาอุ่นเรือนให้มาช่วยกันดูเจ้าเด็กแสบนี่หน่อยไว้ตาเถนคุณหนูบาสเป็นอะไรคะน่ะ ไอ้นี่น่ะเหรอคะมันเล่นชิงช้าอยู่กลางแดดตั้งแต่เที่ยงจนถึงเมื่อกี้น่ะค่ะคุณอุ่นเรือนตายแล้วแล้วทำไมคุณหนูไม่ห้ามเพื่อนล่ะคะหนูห้ามแล้วนะสิคะห้ามแล้วก็ไม่ฟังตายจริงเล่นซนอะไรกันคะเนี่ยคุณหนูโชแปงเองก็สีหน้าไม่ดีเท่าไหร่นะคะค่ะหนูก็รู้สึกเหมือนว่าจะป่วยนะคะ ถ้าแบบนั้นคุณหนูขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวตรงนี้ให้อุ่นเรือนจัดการเองแล้วถ้าลงมาไม่ไหวก็นอนพักไปเลยนะคะคุณหนูบาสเดี๋ยวอุ่นเรือนดูแลให้ขอบคุณนะคะคุณอุ่นเรือนแต่เดี๋ยวหนูจะลงมาค่ะเป็นห่วงหมอนี่ใจดีจังเลยนะคะคุณหนูถ้าคุณหนูบาสรู้ว่าคุณหนูเป็นห่วงเธอเธอคงจะดีใจนะคะหือแล้วบาสจะมาดีใจอะไรล่ะคะหนูก็ห่วงตามปกติคนรู้จักกัน อ้าวหรอกเหรอคะอุ่นเรือนก็คิดว่าห่วงมากเกินกว่าคนรู้จักซะอีกเอาหน้าคุณอุ่นเรือนนี่จะแซวหนูทำไมเนี่ยเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนนะคะคุณอุ่นเรือนคะช่วยเตรียมอาหารไว้ให้หนูด้วยได้ไหมคะได้สิคะคุณหนูลงมาก็ได้ทานเลยแหละค่ะรีบไปอาบน้ำก่อนไปเมื่อส่งบาสถึงที่ปลอดภัยแล้วโชแปงก็ขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าซึ่งว่ากันตามริงเธอก็เพิ่งจะอาบไปเมื่อไม่นานนี้เด็กหญิงขบคิด เรื่องผีสาวแสนสวยที่อยู่ตรงต้นไม้ใหญ่แต่คราวนี้เธอรู้สึกเหมือนกับว่าบาสมองไม่เห็นผีสาวตนนั้นในของโชแปงคิดว่านี่ก็ เป็นเรื่องที่น่ากลัวอีกเรื่องหนึ่งเธอคิดว่ามันน่ากลัวกว่าตอนที่น้ำฝนเพราะว่ารอบนี้เธอเห็นคนเดียวในขณะที่โชแปงอาบน้ำเธอก็เหมือนว่าได้ยินเสียงดังกุกกักกักอยู่ข้างๆกำแพงห้องข้างๆนี้เป็นห้องของคุณพ่อเมื่อสมัยที่ท่านยังอยู่ที่คฤหาสน์นี้เธอเองก็รู้สึกแปลกว่าทำไมตัวเธอเองมาอยู่ที่นี่ตั้งหลายวันแล้วแต่ก็ไม่ได้เข้าไปในห้องนั้นสงสัยว่าเธอคงจะโกรธคุณพ่อของตัวเองอยู่เอามากๆก็เลยไม่ได้คิดว่าเข้าไปในห้องนั้นเพื่ออะไร แต่วันนี้โชแปงกลับคิดว่าเธอจะเข้าไปในห้องของคุณพ่อไม่ใช่เพราะว่าเธอได้ยินเสียงกุกกักที่ดังมากห้องนั้นแต่เพราะว่าวันนี้เธอคิดถึงคุณพ่อขึ้นมาอย่างใจใจจริงๆของโชแปงอยากจะวิ่งกลับไปที่บ้านที่อยู่ปัจจุบันว่าเดี๋ยวนี้เลยด้วยซ้ำแต่ก็ด้วยทิฐิที่แรงกล้าทำให้เธอเตือนตัวเองเอาไว้ว่าจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดยังไงก็แล้วแต่เธอคิดถึงคุณพ่อของตัวเองมากและวันนี้เธอคิดเอาไว้ว่าไปนอนห้องของคุณพ่อเมื่ออาบน้ำเสร็จโชแปงก็วิ่งลงมาหาบาสและอุ่นเรือนเพื่อนหนุ่มดูสีหน้าดีขึ้นเล็กน้อยแต่ก็พอจะคลายความเป็นห่วงลงได้ บ้างบาสนอนไม่ได้สติก็เลยไม่รู้จะพาไปส่งที่ไหนโชแปงตัดสินใจให้เพื่อนของเธอนอนที่นี่คุณอุ่นเรือนคะวันนี้ให้บาสนอนห้องหนูก็ได้ค่ะเอาไปส่งที่บ้านข้างหลังจะไกลเปล่าเปล่าอีกอย่างอยากให้อยู่ใกล้ๆเป็นอะไรป่ะได้ช่วยดูอะนอนกันสองคนเหรอคะคืนนี้งั้นอุ่นเรือนไม่กวนดีกว่านะคะไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะคุณอุ่นเรือนไม่แบบที่คุณอุ่นเรือนคิดแม้แต่นิดเดียว อย่าเขินอายค่ะอย่าเขินอายไม่มีอะไรต้องอายกันแล้วนะคะคุณหนูไม่สิคุณอุ่นเรือนแล้วก็แซวหนูหนูจะบอกว่าหนูจะไปนอนห้องคุณพ่อค่ะเอ๊ะคุณหนูจะไปนอนห้องนั้นเหรอคะใช่ค่ะหรือว่าได้ทำความสะอาดไว้เหรอคะสะอาดเรียบร้อยดีทุกประการค่ะแต่ว่า เฮ้แต่อะไรเหรอคะคุณอุ่นเรือน ไม่มีอะไรค่ะเดี๋ยวอุ่นเรือนนะปัดที่นอนไว้ให้นะคะคุณหนูโชแปงดูแลคุณหนูบาสก่อนนะได้เลยค่ะคุณอุ่นเรือนคะหนูขอนมร้อนสักแก้วนะคะคุณหนูจะดื่มเองเหรอคะอ๋อเปล่าค่ะเผื่อว่าบาสรู้สึกตัวขึ้นมาจะได้มีอะไรเอาไว้รองท้องนะคะ ถ้าเป็นเรื่องอาหารไม่ต้องกังวลค่ะที่ห้องอาหารมีเพียบเลยอุ่นเรือนเตรียมไว้ให้คุณหนูบาสเธอแล้วล่ะค่ะคุณอุ่นเรือนนี่ใจดีจังนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณหนูหากที่อุ่นเรือนขึ้นไปข้างบนได้ไม่นานนักบาสก็รู้สึกตัวขึ้นแต่อาการของเขาก็ไม่สู้จะดีสักเท่าไหร่เมื่อบาสตื่นขึ้นมาก็พบกับโชแปงที่นั่งแกว่งขาเรื่อยเปื่อยอยู่ข้างๆบาสพยายามจะลุกขึ้นแต่ว่าดูเหมือนเขาจะไม่มีแรงเอาซะเลย รีบลุกขึ้นมาทำไมไม่ทราบยะบาสเป็นอะไรไปเหรอโชแปงทำไมมานอนอยู่ตรงนี้ล่ะอ้าวนี่จำไม่ได้เหรออันนี้พูดจริงหรือว่าอำหนูอยู่กันยะแล้วบาสจะอำเล่นทำไมล่ะจำได้แค่ว่าไปเล่นที่สวนกับเธอเมื่อกลางวันอย่ามาตลกเลยบาสนั่นมันนานเกินไปแล้วนายนะเล่นชิงช้าทั้งวันตากแดดตากลมหนูบอกให้หยุดก็ไม่หยุดบอกให้พอก็ ไม่พอบาสเนี่ยนะนั่งเล่นชิงช้านั่นทั้งวันน่ะก็สิยะตอนแรกกะว่าจะปล่อยให้ตายอยู่ตรงชิงช้านั้นแล้วมาคิดอีกทีถ้านายตายเดี๋ยวหนูก็ต้องเจอผีอีกเลยต้องไปลากลงมาเธอไปลากบาสลงมาจากชิงช้าเหรอโชแปง ก็ใช่นะสิยะทำไมนายถึงเล่นชิงช้าบ้าคลั่งแบบนั้นล่ะมันสนุกมากเลยหรือไงกันยะโอ้ยเป็นอะไรเจ็บตรงไหนเหรอบาสแหมน่ารักเชียวนะเป็นห่วงบาสเหมือนกันนะนี่ไอ้เรื่องที่ไปพาลงมาจากชิงช้าก็คงจะจริงแฮะไม่ต้องทำท่าเป็นห่วงขนาดนั้นบาสแค่หิวข้าวปวดท้องน่ะ นายนี่ถ้าไม่หิวก็จะไม่ฟื้นใช่ไหมมันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วสิครับน้องสาวโชแปงยื่นนมอุ่นๆไปให้บาสแต่เพื่อนชายของเธอกลับปฏิเสธด้วยสายตาที่ดูถูกและเหยียดหยามบาสเดินตามกลิ่นอาหารที่หอมหวนเข้าไปในห้องอาหารทันทีที่ลุกไหมต่อให้หมอนี่ไม่มีแรงจะเคลื่อนตัวยิ่งกว่านี้แค่เขาก็มีแรงที่จะกินอาหารและบาสกินได้จำนวนมากเขากินด้วยความอร่อยอร่อยโดยไม่สนใจเพื่อนสาวที่มองอยู่เลยแม้แต่นิดเดียว มองอะไรไว้กินแล้วไม่ใช่เหรอเธอน่ะอยากกินอีกหรือไงใครบอกหนูยังไม่ได้กินสักหน่อยก็มัวแต่ไปลากไอ้ตัวป่วนปัญญาอ่อนมาจากชิงช้าจะได้กินตอนไหนอ้าวเหรองั้นก็มากินด้วยกันสิจะยืนมองอยู่หาพระแสงอะไรล่ะยืนดูแล้วมันอิ่มไหมนายนี่มันปากเสียได้ตลอดเวลาจริงๆนะไม่ว่าสถานการณ์ไหนนี่ถ้าหนูบอกว่าหนูกินข้าวแล้วนายก็ด่าหนูอยู่แหละใช่ไหมบาส ถูกครับนายนี่มันนี่บาส จะพูดอะไรก็พูดมาสิแม่คุณจะมาอ้ำอึ้งอยู่ทำไมล่ะ อาหารเย็นอร่อยไหมดูท่าจะอร่อยเนื้อกินใหญ่เลยอะนายอะบาสไม่ใช่เด็กๆนะเว้ยมีอะไรก็รีบบอกมาเธอไม่ได้จะพูดเรื่องรสชาติอาหารแน่ๆยายโชแปง แหะแหะจะถามเรื่องอาหารจริงๆไม่มีไรหรอกกินไปเหอะนายน่ะหรือว่าเธอจะบอกรักบาสงั้นเหรอเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดยานายนั่งกินข้าวของนายไปเถอะอ้าวแล้วเธอจะไปไหนล่ะโชแปงหนูก็ต้องไปนอนสิง่วงแล้ววันนี้เพลียมากเลยล่ะนี่บาสวันนี้นายนอนห้องหนูก็แล้วกันนะอยู่ใกล้ๆกันหน่อยคุณอุ่น เรือนเธอเป็นห่วงนายน่ะไหวให้นอนกับเธอน่ะเหรอไม่เอาหรอกเว้ยถ้างั้นก็กลับไปนอนอยู่ที่บ้านเลยเป๊ตายแล้วไม่ต้องมาหาหนูนะเบื่อจะเจอแล้วผีน่ะยายเด็กบ้าใจแคบบาสป่วยอยู่นะก็นายมันปากเสียนี่นาคืองี้จริงๆแล้วหนูจะไปนอนห้องคุณพ่อตอนนี้คุณอุ่นเรือนไปเตรียมให้อยู่นายนอนห้องหนูไป แล้วกันคืนนี้งั้นเธอไปนอนเถอะเดี๋ยวคืนนี้บาสจะไปนอนห้องเธอแหละ ดีแล้วอย่าทำอะไรให้คนอื่นเขาเป็นห่วงมากนักเลยห่วงบาสด้วยเหรอดีใจจังเลยแฮะหลังจากที่กระเซาเย้าแหย่กันพอหอมปากหอมคออุ่นเรือนที่หายไปตั้งเป็นนานก็กลับลงมาจากชั้นบนเธอบอกกับโชแปง ว่าห้องคุณพ่อเรียบร้อยแล้วแล้วก็ชื่นชมบาสที่กินอาหารเย็นที่เธอทำไว้สำหรับ4คนจนเกลี้ยงสำรับไม่เหลือแม้แต่สิ่งที่ติดจานอยู่ไปหิวอะไรมาคะคุณหนูบาสไม่รู้สิครับคุณอุ่นเรือนรู้สึกว่ากินได้เยอะเลยแต่กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มนี่ก็ไม่ได้อิ่มนะแต่มันหมดโอ้โหถ่ายพยาธิซะบ้างนะคะคุณหนูบาสแต่สีหน้าก็ดูดีขึ้นมากแล้วนี่คะตอนที่คุณหนูโชแปงหามมาถึงที่นี่หน้าแดงก่ำเลยล่ะค่ะตกลงว่าโชแปงแบกผมมาถึงนี่จริงๆเหรอครับก็จริงนะสิคะไม่เชื่อคุณหนูเหรอคะคุณหนูบาสก็ยายนั่นท่าทางไม่น่าเชื่อถือนี่ครับว่าแต่ผมเป็นอะไรไม่รู้อะเหมือนจะจำอะไรไม่ได้เลยล่ะครับนี่คุณหนูบาสเล่นชิงช้าแล้วตกลงมาหรือเปล่าคะ ไม่นะครับผมว่าไม่ได้ตกหรอกแค่เหมือนถูกดูดพลังไปยังไงไม่รู้ร่างกายมันโหยโหยพิกลนายบอกว่าถูกดูดพลังไปเหรอบาสนายถูกอะไรดูดพลังไปเหรออะไรโชแปงแค่เปรียบเทียบเธอนี่ก็บ้าบอไปนอนได้แล้วเป๊ยาทีหลังจะไม่เป็นห่วงแล้วคุณอุ่นเรือนคะฝากไอ้บ้านนั่นด้วยนะคะแหมค่ะค่ะคุณหนูพูดจาไม่น่ารักเลยนะคะ ขอโทษทีค่ะคุณอุ่นเรือนแต่กับนายคนนั้นพูดยังไงก็ได้มั้งคะทั้งหมดลาจากกันด้วยเสียงหัวเราะค่ำคืนที่แสนยาวนานพาดผ่านท้องฟ้าอีกครั้งคืนนี้ความมืดนำพาแสงดาวระยิบระยับตามมาฝากด้วยทั้งบาสและโชแปงต่างนั่งมองดาวจากหน้าต่างห้องนอนนานๆครั้งที่จะได้เห็นดาวเต็มฟ้าขนาดนี้ ว่ากันว่าดวงดาวที่อยู่บนฟ้านั้นเป็นตัวแทนของความอบอุ่นและความไม่โดดเดี่ยว เด็กทั้งสองที่มองดาวอยู่ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวอีกแล้วบาสที่ต้องเหงาอยู่คนเดียวนานแล้วตอนนี้ก็ได้โชแปงมาเล่นเป็นเพื่อนและคอยเป็นห่วงส่วนโชแปงเองก็ ไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกทิ้งเพราะว่าที่คฤหาสน์สุขาวดีนี้ยังมีบาสอยู่เป็นเพื่อนเธอเสมอแต่ถึงกระนั้นความเหงาก็ยังมีอยู่ในซอกหลืบเล็กๆตรงไหนสักที่ในหัวใจของเธออันที่จริงเด็กหญิงที่จากบ้านมานานเป็นสัปดาห์แบบนี้ต่อให้เข้มแข็งแค่ไหนเธอเองก็ต้องคิดถึงบ้านอยู่แล้วบวกกับความคิดถึงเด็กชายอันเป็นที่รักโชแปงคิดไปว่าตอนนี้มิวสิกจะอยู่กับใครและทำอะไรอยู่เธอภาวนาว่าพรุ่งนี้ขอให้เด็กคนนั้นกล้าที่จะเคาะประตูเรียกเธอสักทีตัวเธอเองพร้อมที่จะให้อภัยอย่างเต็มที่แล้ว เหลือแค่มิวสิกเท่านั้นที่จะมีความกล้ามากพอที่จะเปิดประตูเข้ามาขอคืนดีกับเธอหรือ เปล่าโชแปงนอนหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เธอรู้สึกตัวขึ้นมากลางดึกเพราะว่าได้ยินเสียงประหลาดประหลาดถึงจะบอกว่าเป็นเสียงประหลาดแต่มันไพเราะน่าฟังเป็นอย่างมาก เสียงฮัมเพลงที่มีแต่ทำนองไม่มีเนื้อร้องฟังดูแล้วคล้ายกับเพลงกล่อมเด็กแต่น้ำเสียงของผู้ร้องดูเศร้าเกินกว่านั้น เสียงอะไรนะโชแปงพึมพำอยู่คนเดียวและจากประสบการณ์ของเธอในช่วงเวลาที่ผ่านมาในคฤหาสน์นี้เธอไม่กล้าแม้แต่จะลืมตาขึ้นมามองเธอเพียงแค่ทำเหมือนจะลืมตาเท่านั้นแม้ว่าจะอยากรู้ใจจะขาดว่าใครหรืออะไรเป็นผู้ส่งเสียงเพลงที่ฟังแล้วชวนให้ร้องไห้ขนาดนี้โชแปงรับรู้ได้ถึงความเศร้านิดๆแต่ไม่สิ้นหวังราวกับว่าบางสิ่งที่อยู่ใกล้เธอมากๆกำลังถ่ายโอนความรู้สึก ของเขามาให้เธอมีส่วนร่วมด้วยคล้ายกับตอนที่น้ำฝนส่งผ่านความทุกข์ทรมานมาให้เธอในวันแรกที่ได้เจอเธอรู้ดีว่าสิ่งที่ทำบทเพลงที่ฟังดูทั้งเศร้าและทวินหานี้คือผีอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าเธอจะกลัวอยู่มากที่ต้องเจอกับสิ่งนี้อยู่บ่อยๆในช่วงนี้แต่ที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอควรจะเงยหน้าขึ้นมามองสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกว่าต้องออกมาจากโปงผ้าห่มนั่นก็คือความอบอุ่นมีความอบอุ่นไหลผ่านร่างกายของเธอไปอย่างช้าๆบทเพลงอันไพเราะเหมือนจะขับกล่อมให้เธอผ่อนคลายมากกว่าที่จะมุ่งที่จะทำร้ายเจตจำนงของผู้ร้องไม่ได้มีความประสงค์ร้ายปะปนอยู่แม้แต่น้อย และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้โชแปงตั้งกลั้นหายใจและตัดสินใจที่จะเปิดผ้าห่มที่คลุมร่างและหน้าของเธอ เธอค่อยๆเลื่อนผ้านวมสีน้ำตาลอ่อนๆที่คลุมตัวเธออยู่ออกอย่างช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้ เหมือนกับว่าเธอไม่อยากให้ผู้ร้องเพลงปริศนารู้ตัวว่าเธอกำลังจะกระทำการใดๆที่ดูเหมือนกับการท้าทาย แต่กระนั้นผ้าห่มก็ยังค่อยๆเลื่อนลงสู่เบื้องต่ำทีละนิดทีละนิดเผยให้เห็นหัวที่โผล่ออกมาและลูกตาที่ตอนนี้ยังไม่กล้าลืมด้วยเพราะว่ากลัวอยู่มากเหมือนกันตอนนี้โชแปงเริ่มลืมตาขึ้นอย่างช้าช้าช้าเท่ากับที่เธอเลื่อนผ้าห่มออกไปจากหน้าเสียงฮัมเพลงยังคงก้องกังวานใสเสียงที่ เพราะพริ้งขนาดที่คนที่กลัวผีขี้ขึ้นหัวอย่างโชแปงก็ยังต้องยอมที่จะเงยหน้ามองภาพเริ่มปรากฏให้เห็นอย่างช้าๆและท้าทายสายตาแม้ว่าตอนนี้โชแปงจะมองด้วยตาที่โผล่พ้นออกมาจากผ้าห่มเต็มๆมีเสียงร้องอุทานด้วยความรู้สึกหลากหลายที่รวมอัดกันแน่นไว้ในคำเดียวโชแปงเผลอหลุดปากออกมาแม้เพียงแต่คำเดียวแต่ผู้ร้องเพลงปริศนาก็ยังได้ยิน อ้าวทำให้ตื่นซะแล้วสาวน้อยขอโทษทีนะจ้าเธอคงไม่ชอบเพลงที่ฉันร้องใช่ไหม เสียงที่หวานละมุนแต่ก็เย็นเยียบไร้ชีวิตพูดทักทายร่างที่ปรากฏต่อหน้าโชแปงตอนนี้คือหญิงสาวอายุราวๆ30 ปีผมตรงยาวสลวยใบหน้าที่หวานหยดกำลังยิ้มให้อยู่หญิงสาวปริศนาก้าวเดินมาใกล้ๆโชแปงร่างกายของเธอเป็นสีเงินและฟ้าและมองเห็นทะลุปรุโปร่งอากับกิริยาที่งดงามและกรุยกรายของหญิงสาวผู้ขับลำนำทำให้เธอดูไม่เหมือนวิญญาณธรรมดาแม้ว่าโชแปงจะรู้ฐานะที่แท้จริงของเธออยู่แล้วแต่ก็ไม่มีท่าที่ว่าเธอจะตกใจแม้แต่นิดเดียวไม่มีคำพูดใดๆหลุดออกมาจาก ปากของคุณหนูโชแปงหักแต่น้ำตาที่เอ่อล้นคลอเบ้าและไหลลงมาอาบแก้มอย่างรวดเร็วจนแม้แต่เธอเองก็ไม่ทันที่จะรู้สึกตัว คุณแม่คะจำหนูไม่ได้เหรอคะหญิงสาวร่างกรุยกรายเหมือนกับถูกกระชากเธอสะดุดและหันกลับมาที่โชแปงเธอเดินเข้ามาใกล้ๆผู้ที่เพิ่งจะอ้างตัวว่าเป็นลูกสาวของเธอหมาดหมาดหญิงสาวร่างโปร่งใสพินิจพิเคราะห์เด็กหญิงที่อยู่เบื้องหน้าอย่างท่วนถี่เมื่อเธอยืนตัวตรงอีกครั้งเธอก็เอียงคอให้กับโชแปงเล็กน้อยมีรอยยิ้มเจืออยู่ที่มุมปากโชแปงหายใจหอบด้วยความตื่นเต้นและตื้นตันขอโทษทีนะจ้าสาวน้อยฉันจำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่มองอยู่แบบนี้ก็นึกไม่ออกคุณแม่คะหนูโชแปงลูกสาวของคุณแม่ไงคะ ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะแต่ฉันก็จำไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละที่จริงก็ลืมไปหมดแล้วด้วยล่ะมั้งคุณแม่ลืมอะไรไปหมดงั้นเหรอคะตอนนี้จำได้แต่ชื่อตัวเองแค่นั้นเองคุณแม่ชื่อวิวรดาค่ะปกติคุณแม่จะเรียกแทนตัวเองว่าวิคำเดียวอะหนูรู้เรื่องของฉันจริงๆซะด้วยสินะเป็นลูกสาวของฉันจริงๆนะเหรอจ๊ะ ค่ะหนูเป็นลูกสาวของคุณแม่จริงๆหนูคิดถึงคุณแม่มากเลยค่ะมันเขินนิดๆเหมือนกันนะ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะตอบเธอว่ายังไงดีเหมือนกันสาวน้อยไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ค่อยๆคิดก็ได้นะคะว่าแต่ทำไมเธอถึงเข้ามาในห้องนี้ล่ะจ๊ะสาวน้อยห้องนี้มีความสำคัญยังไงเหรอจ๊ะห้องนี้เป็นห้องของคุณพ่อไงคะคุณแม่อยู่ในห้องนี้มาตลอดเลยเหรอคะ ใช่แล้วล่ะจะอยู่ในนี้มาตลอดเลยเห็นว่านี่เป็นห้องของคุณพ่อเหรอจ๊ะใช่ค่ะห้องของคุณพ่อถ้าแบบนั้นก็เป็นห้องของสามีของฉันใช่หรือเปล่าใช่ค่ะคุณแม่ผู้ชายที่เป็นสามีของฉันเขาเป็นคนแบบไหนเหรอคะสาวน้อย คุณพ่อเป็นคนใจดีค่ะหล่อเฟี้ยวเลยแล้วก็รักคุณแม่มากเลยอบอุ่นมากด้วยนะคุณพ่อนะนั่นสินะก็น่าจะเป็นคนแบบนั้นแหละมั้งผู้ชายที่ฉันเลือกนะคุณแม่ทำไมคุณแม่จำอะไรไม่ได้เลยล่ะคะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าแต่สาวน้อยเมื่อกี้นอนอยู่ไม่ใช่เหรอจ๊ะฉันไปรบกวนให้ต้องตื่นหรือเปล่านะรู้สึกเกรงใจจังเลยไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ตื่นขึ้นมาเจอคุณแม่ก็ถือว่าหนูโชคดีมากแล้วล่ะค่ะ เอาแบบนี้ดีไหมก่อนที่เราจะคุยกันวันนี้เธอพักผ่อนไปก่อนเดี๋ยวฉันจะร้องเพลงกล่อมดีไหมล่ะดีค่ะคุณแม่ถ้างั้นคุณแม่มานั่งบนเตียงนะคะและหญิงสาวซึ่งจำอะไรไม่ได้เลยก็มานั่งอยู่ข้างๆเตียงที่ลูกสาวตัวเองนอนอยู่อันที่จริงหญิงสาวคนนี้คือวิวรดาแม่ของโชแปงจริงๆแต่คาดว่าเธอคงจะเสียความทรงจำไปเหมือนกับที่น้ำฝนเป็นถึงแม้ว่าโชแปงจะอยากคุยกับคุณแม่ของตัวเองมากแค่ไหนแต่ตอนนี้เธอขอนอนให้แม่กล่อมก่อนเป็นกิริยาอาการที่เธอชอบที่สุดสมัยที่แม่ของเธอยังอยู่แม้ว่าจะเป็น ความทรงจำที่เลือนรางเต็มทีแต่เธอก็ยังพอจะจำได้คุณแม่ที่นั่งอยู่ข้างๆเตียงร้องเพลงกล่อมเด็กให้เธอฟังตอนที่เธออายุ6 ขวบตอนนี้ปวิวรดานั่งอยู่ข้างเตียงและเริ่มขับขานลำนำเพลงที่ไม่ใช่เพลงกล่อมเด็กเป็นบทเพลงเดียวกับที่เธอร้องออกมาเมื่อครู่เหมือนกับว่าสิ่งที่เธอจำได้มีแต่เพลงนี้เท่านั้นแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาโชแปงหมายใจเอาไว้ว่าไม่ว่าจะยังไงก็จะต้องช่วยคุณแม่ให้ไปสู่สุคติให้ได้แต่ไม่รู้ว่าตัวเธอเองเห็นแก่ตัวไหมเพราะในเวลาแบบนี้เธอรู้สึกว่ามีคุณแม่อยู่ข้างๆจะดีกว่าถ้าคุณแม่ ไปสู่สุคติก็จะทิ้งเธอไปอีกคนการได้เจอคุณแม่ในบ้านเก่าที่เคยอยู่นั้นทำให้ในหัวใจของโชแปงลิงโลดปวิวรดาก็ไม่รังเกียจที่จะขับกล่อมให้เด็กหญิงที่เธอก็ไม่รู้ว่าใครนอนและเธอก็นั่งอยู่ข้างๆเตียงจนกระทั่งเด็กที่อ้างว่าเป็นลูกของเธอหลับไปเสียงเพลงที่ขับกล่อมหายไปในตอนรุ่งอรุณโชแปงตื่นขึ้นมาพบกับความว่างเปล่าคุณแม่ของเธอไม่ได้อยู่ข้างเตียงแล้วไม่ได้อยู่ในห้องและไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยเธอพยายามเดินหาไปจนทั่วทั้งชั้นไม่มี วิญญาณของหญิงผู้เป็นแม่อยู่ที่ตรงไหนเลยโชแปงไม่ได้บอกใครเรื่องนี้ แม้แต่อุ่นเรือนเธอเก็บเอาไว้เป็นความลับของตัวเอง เช้าวันที่7ครบ1 สัปดาห์ที่โชแปงมาอยู่ที่คฤหาสน์สุขาวดี เมื่อเธอลงมาจากห้องข้างบนทั้งอุ่นเรือนและบาสก็ทักว่าวันนี้โชแปงมีใบหน้าที่สดชื่นมากมันก็คงจะจริงดังนั้นเพราะว่าโชแปงไปเจอกับเรื่องที่เธอคิดว่าดีที่สุดในชีวิตของเธอมาอาหารเช้าถูกเขมือบอย่างรวดเร็วโดยบาสโชแปงกินลงไปนิดหน่อยดูท่าว่าจะอิ่มอกอิ่มใจไปทำอะไรมาอะโชแปงรู้สึกไม่เหมือนทุกวันอะไรล่ะที่นายรู้สึกว่าหนูไม่เหมือนทุกวันอะ ก็สดใสมั้งดูร่าเริงดูมีชีวิตชีวากว่าทุกวันเหรอไม่มั้งนายดูผิดไปหรือเปล่าถ้าจะพูดแบบนี้ก็อย่าหมุนตัวไปมาเซ่อยู่นิ่งๆก่อนได้ไหมล่ะอ้าวเหรอหนูหมุนตัวอยู่เหรอไม่รู้ตัวเลยเป็นเอามากนะเธอเนี่ยไปทำอะไรมาบอกมานะ ไม่ได้ทำอะไรเลยอย่าว่าแต่นายเหอะดูโทรมๆนะไปทำอะไรมาไม่รู้ดิก็ป่วยแหละมั้งว่าแต่เธอเล่าเรื่องเมื่อวานให้บาสฟังหน่อยดิเรื่องเมื่อวานอะไรล่ะเรื่องเมื่อวานน่ะก็เรื่องที่บาสเล่นชิงช้านานชิงช้านานไงทำไมบาสจำอะไรไม่ได้เลยนะจำไม่ได้ก็ดีแล้วนี่ต่อให้เล่าให้ฟังอีกนายก็นึกไม่ออกอยู่ดี ไม่ใช่หรอกที่จะให้เล่าให้ฟังนะเพราะว่าวันนี้บาสก็รู้สึกว่าอยากไปเล่นที่ชิงช้าอีกนะสิมันกลัวกลัวบอกไม่ถูกนะเธอไปเป็นเพื่อนหน่อยสิโชแปงอ้าวถ้ากลัวก็อย่าไปสิยะรู้ว่ามันแปลกยังจะอยากไปเล่นอีกนะนายนั่นแหละที่แปลกคุยกันไปได้สักพักก็เป็นเวลาเดิมทุกวันคือเวลาที่มิวสิกจะมายืนที่หน้าประตูและมิวสิกก็ไม่ได้ทำให้ผู้ที่รอการมาของเขาต้องผิดหวังดาราหนุ่มเดินมาถึงที่หน้าประตูแล้วมองจากด้านในจะเห็นว่านายมิวสิกคนนี้ทำท่าเหมือนจะเคาะประตูแต่ก็ ชักมือกลับไปเขามองลอดผ่านกระจกเข้ามาด้านใน สายตาของมิวสิกประสานกับสายตาของแปงพอดี ดาราหนุ่มหลบสายตาเล็กน้อยก่อนที่จะมองกลับมาอีกครั้ง โชแปงไม่มองแล้วเธอเดินหลบให้พ้นจากกระจกโมเสกเพื่อไม่ให้มิวสิกเห็นเธออีก